สวัสดีครับ FC อู่รุ่งรวินครับผม มื้อนี้นะครับ จัดเตรียมนะครับ สาลี่พ่วงนะครับ ขนาดความยาว 3 เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ เมตร 75 ความสูง 1 เมตรนะครับ คันนี้เป็นล้อเดี่ยวครับ คัสซีหน้าสี่นะครับ เปิดได้สามด้าน ราวบนถอดได้นะครับ คันนี้ลูกค้านะครับ ต้องการแค่บันไดหน้านะครับ บ่ต้องการราวล่างนะครับผม ก็เรียบๆ ง่ายๆ ครับผม จุดคอจุดคางคือเก่าครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับ การสับทุกจุดนะครับ ของอู่รุ่งรวินนะครับ เชื่อมั่นความแข็งแรงนะครับ ขาตั้งนะครับ ยังให้มาตรฐานคือเก่านะครับ คันนี้นะครับนำส่งนะครับ อำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ คันนี้นะครับ เขาใส่เป็นเพลาบิ๊กเอ็มให้ลูกค้านะครับผม ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกนะครับบ่เกิน 3 ตันนะครับผม แก่มันแก่เข่านะครับ พวกช่องพวกหยังเขาก็เฮ็ดให้ถี่ลงนะครับ ซุมื้อนะครับเขาก็ปรับเข่าลงมาให้ถี่นะครับผม ด้านท้ายลูกค้าก็บ่เอานะครับ ชุดเอล่างลูกค้าบ่เอานะครับ เอาแต่เป็นบันไดหน้าครับผม กระทะไม้นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพสวยงามนะครับผม การฮ้องการสับนะครับ นี่ครับ เป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มครับผม คิวต่อไปก็สิเป็นนะครับล้อคู่นะครับ ทางอำเภอหนองกุงศรีกาฬสินธุ์นะครับผม กะเหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ตัวรถกะ 80% นะครับ เก็บรายละเอียดกะสิลงสีนะครับ บ่น่าสิเกินวันพุธนะครับผม กะสิจัดส่งให้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ 0960120878 นะครับ ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอู่นำนะครับ อู่รุ่งรวินนะครับ เพื่อลูกค้าทางศรีสะเกษเพิ่นเห็นนะครับ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับอู่รุ่งรวินนะครับ เขามีเบอร์เดียวนะครับ สำหรับเบอร์ร้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทางขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับผม แล้วก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่แวะมาชมคลิปแวะมาอุดหนุนนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ